ทีนี้ก็หายไปตอนกี่โมงเนี่ย
หายแต่เมื่อวานเพราะว่าตั้งแต่บ่าย 3-4 โมง
บ่าย 3 โมงกันเหรอ
3-4 โมงเย็น
ใช้เรืออะไรเขาใช้เรืออะไร
ไม่รู้แหละ ผมไม่รู้รายละเอียด รู้เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกัน ดูมัน ศพอยู่ข้างในครับลงเข้ามาแล้ว ส่วนได้ญาติเขายินยอมโอเค เพราะมัน step นี้อะเนาะนะ เขาเจอทีแรกเขาเจอแต่ไม้เรือแตกไม้ฝาเรือลอยเขากลับไม่รอดเลยหาปูหาปลาตั้งแต่เล็ก
อ๋อตอนนี้พอว่ายน้ำเก่งนี่มันมีปัญหาเรือแตกก็ช่วยละลูกชายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
เรือจม
เออ
ไม้ฝาเรือไม่ได้แตกไม้ฝาเรือปิดพื้นมันลอย
เอาลอยขึ้น
ที่เจอ
เออ
แล้วเรือมันจม เรือมีเครื่อง
เรือแบบเดียวกับวันก่อนไหมครั้งก่อน
ใช่ใช่ใช่
แบบ น้องแบนๆนะ
แต่เรือนี้จะเป็นรุ่นเก่า
เออ
แต่ก็มาคุ้งน้ำนี่มัน แต่ไม่รู้ว่าเสียช่วงไหน
อ๋อพอดีเขาไปหาปลาค่ะ
อืมหาปลาประเภทไหนอะปลาเลย
อ๋อไม่ก็ไปหาทั่วไปค่ะแล้วก็เขาไป ก็ไปทำซังกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูอะกลับมาจากทำงานหนูก็ไม่รู้หรอกแค่กลับมาแล้วไม่เจอเขาห้ามอีกวันก็เลยแบบออกมาตามหา
อ๋อก็คือไม่รู้ว่าเขาไปไหนด้วย
รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปออกแม่น้ำเพราะเรือหายไป
อ๋อ หมายว่าเรือคว่ำหรือว่า
เรือ
เรือรั่วหรือว่าอย่างนี้
หนูไม่รู้อะไรเลยแต่รู้แค่ว่าเจอชิ้นส่วนเรือน่าจะเป็นเรือแตก
เรือแตกใช่ไหม ก็คือเรือแล้วทีนี้เราเจอเรือยัง
เจอแต่ซากเรือเป็นซากบางส่วน
อ๋อทราบบางส่วนคือไม่ได้สมบูรณ์เป็นลำ
ไม่ใช่เจอแค่แบบว่ากาบมั่งอะไรมั่งยังไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้น
เขาหาปลามานานยัง
เขาทำมาหลายปีเป็นอาชีพเขา
อืม คือหาปลาเลี้ยงเป็นอาชีพอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
อืม แล้วอันนี้ลูกชายเป็น ลูกชายคนโต
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้เรา สงสัยยังไงว่าเขาหายไป
อ๋อไม่ค่ะก็คือแบบเขากลับบ้านผิดเวลาแค่นั้นน่ะ
อืมแล้วออกตามหาตอนไหนฮะ
ตอนเช้าอะตอนเช้ามันเหมือนปกติเขาไม่เคยกลับเวลานี้
อืมคือเช้าของเมื่อของวันนี้
ใช่ค่ะปกติเขาจะเย็นเขาก็กลับแล้วมืดก็กลับแล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขากลับข้ามวันแล้วก็เรือก็ยังไม่เข้ามา
พอรู้ว่าเขาออกไปตอนไหนแม่ญาติบอกไหมว่าเขาหายไปตอนไหน เริ่มออกไปตั้งแต่ตอนไหน
ก็ออกไปเช้าเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้า
เช้าใช่ออกหาตอนเช้าแล้วทีนี้แบบพอประมาณเที่ยงก็แจ้งความ เป็นเรือไม้นั่นแหละค่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเรือเล็กไม่ใหญ่มาก
อืมแบบคล้ายๆกับวันครั้งก่อนไหมเมื่อที่คนหายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันไหมเรือ
ไม่ ไม่แน่ใจเพราะหนูไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเขามากอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขาทำมาหากินแบบของเขาอะไรเงี้ย
อืม นี่เราจะตั้งศพสวดกี่คืนนะ
น่าจะ3 คืน
3 คืน น้องทำงานอะไรเนี่ย
ทำงานอยู่คลินิกค่ะ
อืม เอาขึ้นที่นี่แรงเหรอ
แรงแรง
พายุ
2 วันเนี่ยจะสองเขา
อืม
เมื่อวานมันมีลมฝนตกตอนเย็นตอน 6:30
นี่อยู่ใกล้แม่น้ำ
อืม มีลมฝนด้วย
ได้
ใช่
คลื่นมันแรงมันก็กระแทก
ใช่ฝนตกประมาณทุ่มอ่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นคุ้งน้ำด้วยใช่ไหม
ทุ่งน้ำเป็นทุ่ง
แล้ว
ก็จะ
น้ำวน
ลมมันจะแรง
ข้ามจาก ร้านอาจารย์ออกมานี่ก็
เป็นน้ำแทงน้ำวน
น้ำวนใช่ไหม
มันไม่วนหรอกขาขึ้น
มันแทงแรงอ่ะ
อืม น้ำแรงเลยฮะ
ก็เที่ยวเดียวนะ
น้ำแรงแล้วฝนมันตก
ข้ามที่เดียวกับคนที่
คนที่ตาย
แล้วมันมีพายุ
เออ
ด้วย
เออแปลกไหมมันตายเวลาเล่นใกล้พื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเป็นเรื่องแปลกไหม
ใกล้เคียงกันแหละคนที่เรือไม่แตกหรอกก็คือ
มันก็
ไม่เรื่องแปลก
ไม่ใช่ก็เป็น เรื่องมัน
นะ
เรื่องแปลก
เรื่องแปลกแต่มันก็ต้องแปลกแน่เพราะว่ามันแค่อาทิตย์เดียว
อืม
คนนั้นเผาวันนี้
เป็นอาถรรพ์ไหม
เพราะไอ้คนที่ตายเพิ่งจะเผาวันนี้
เอออ๋อ ที่ตายครั้งที่แล้วเพิ่งเผาวันนี้
ครับเพิ่งจะเผาวันนี้เผาวัดดอนที่นนท์เนี่ย
เผาที่ไหนอ่ะ อ๋อ
วัด
วัดตะทุ่ม
วัดกระทุ่มเลยเขาคนวัดกระทุ่ม
วัดกระทุ่ม วัดกระทุ่ม
อ๋อ
เพิ่งจะเผาวันนี้
แล้วถ้าก็ตายต่อเนื่องกันเสร็จงาน
ตอนตี ก็ต่อเนื่องกันพอไอ้นั้นเผาไอ้นี่
เนี่ย เผาวันเนี้ยแล้วก็เจอศพวันเนี้ย
กระเผาวันนี้อ่ะ
ไอเอกมันยังไปเอาเรือไป
ไก่คนที่เผาไอ้คนที่ตามหาก็คือไปไอ้นี่แหละ
อืม
นี่แหละไปตามหาศพกันนั่นแหละแล้วก็ไปเจอเขาเผาวันนี้มันก็ตายวันนี้
แต่ว่า ไอ้เอกนี่มันยังดวงดีมันยังขึ้นเรือ
เหรอเอาเขาเป็นคนออกไปตามหาด้วยเหรอ
ใช่ปกติมันต้อง 24 ชั่วโมงนะ
ไป ตามหาแล้วกลางคืน
กลางคืน
คือ
เขาคนนั้นอ่ะ
เขาเป็นพวกคนที่แล้วหรือว่าเป็นญาติ
พวกคนที่แหละไม่ได้เป็นอะไรกันหรอกเป็นเขาเป็นไตเรือ
ไม่ได้
อ๋อก็คือหมายว่าชาวบ้านที่
เป็นไตเรือที่ว่ารับจ้างตกปลาทั่วไปลูกค้าเยอะ
นี่มันยัง
อ๋อ
เร็วยอมรับว่าเร็วว่า
คือไตเนี่ย จะเก่งเรืออยู่แล้วแต่ไตพลาดเองอ่ะ
อืม
คนนั้นต้อง 3 วันถึงเจอ
อันนี้ชาวบ้านเข้าใจว่าพลาดเพราะอะไรอ่ะ
พลาดเพราะลมขึ้นลม
อืม
ลมแรงแล้วเรือเล็กแล้วก็ลูกไปด้วยลูกก็ยังว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งไง
แล้วเรือ
อืม
คงจะช่วยลูกอ่ะ
อืม
อันนี้ต้องช่วยลูกแน่
ชีวิตเนี่ย
คือตัวเองคิดว่าเอาตัวรอด
ตัวเอง
ได้
อืม
น่ะคงจะเอาตัวรอดแต่ว่าช่วยลูก
อืม
ตัวมันเองคนเดียวไม่เป็นไร
แล้วลูกก็ยังว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
อืม คือก็หากินกับน้ำมานานใช่ไหม
ได้นาน
ก็อยู่กับผมมา10 กว่าปี
อ๋อนี่ก็หาเรือเหมือนกันออกเรือเหมือนกัน
อืม
หรือว่า
อันนี้ก็ออกทอดแห
อ๋อ
อยู่ด้วยกันน่ะ
ก็แต่
อ๋อ
สอนเขามาหากินมาทางนี้มาตลอดน่ะ
อ๋อ
แต่มัน
แล้ว
ยอมรับว่ามันเก่งหากินกลางคืน
ก็เขามาพลาด
อืม
แม่น้ำอ่ะมันทั้งวันทั้งคืนมันเก่งจริงๆเลย
โอ้ยเมื่อก่อนมันก็กลัวไปใหม่ๆอ่ะ ตอนไปใหม่ๆกับทีแรกมันก็กลัวนะ
อืม
บอกว่าอย่ากลางคืนมันกล้าเลยหา
บอกแล้วหนูบอก
เพิ่งเตือนเมื่อวันพฤหัสก่อนที่เจอศพเนี่ยก็เตือนเขาบอกระวังนะ ชีวิตมันแค่นิดเดียวพลาดเมื่อไหร่แล้วก็ ถึงกับชีวิตเนี่ยก็พลาดจริงๆอ่ะมันพลาดลูกเราบอกว่าอย่าให้เอาเรือออกไปคนสองคน ลูกมันจะไปไก่ก๊อฟสองคนไปก็ไปตกกุ้งกันนะ ไปกันประจำบอกว่าทางไงไปก็ให้เรือใหญ่ไป
ไม่ เด็กมันได้แล้วมันก็ดีถึงใจ
อืม อันนี้เรือก็ใช้เป็นเรือลักษณะยังไงนะ
เรือเป็นเรือมาดลำเรือเป็ดลำ
อ๋ออันนี้ไปสองลำเลยเหรอ
อันนี้ไปเขาไปลำเดียวเขาไปลำเล็ก เรือไปเรือเป็ด
อืม
เรือก็จะมีสองลำไว้ออกตกปลาลำหนึ่งแล้วก็
เรือเป็ดมันกระโตมก็นาง
อืม
ออกหาทอดแหตกกุ้งลำหนึ่งเป็นเรือไม้เล็กๆยาวๆอ่ะ
มีหัวสองหัวไหม
เรือที่เขาวิ่งกันทั่วไปนั่นแหละ
มีหัวสองหัวใช่ไหม
ครับ
ไม่เหมือนกับลำที่แล้วที่มีหัวเดียว
อันนั้นก็สองอันนั้นเขาเรียกสองตอน
ไม่ใช่นั่น มันสองตอน
อ๋ออันนี้มีสองหัวเหมือนชาวบ้านพายทั่วไป
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ครับครับใช่ใช่
ใช่
อ๋อ แต่มันลำเล็ก
ครับมันแปดศอกเอง
ลำเล็กใส่เครื่อง
คือยาว 8 ศอก
ครับ
8 ศอกเท่ากับ2 วานะ
ล้อมหัวด้วยกระติบศอกนะ
อืม
แปดศอกเรือแปดศอก
สองวัน
ฟากกันมาเท่าไหร่
ฟางตัวนี้ฟางประมาณเมตรหนึ่ง
มีเครื่องด้วยใช่ไหม
เครื่อง13แรงฮอนด้า
หรือว่าเครื่อง ฮอนด้าไอหางยาวเนี่ยนะ
ครับครับครับเครื่องฮอนด้าทั่วไป
อาถรรพ์ไม่ได้อะไรไหมคือไอ้ตัวนี้
แม่มันก็ถ้าคนโบราณเนี่ยเขาต้องเรียกว่าเหมือนอาถรรพ์แล้ว
เหมือนอาถรรพ์แล้วเนี่ย
เพราะว่ามันแค่ไม่กี่วัน แล้วสองปลาคู่ทั้งคู่
อืม
คนก่อนก็คู่แต่แล้วรอดคน นี่คู่ไม่รอด
อ๋อครั้งที่แล้วรอดหนึ่งคน
ใช่เขาเกาะขอนได้คน
ไอ้คนนั้นเนี่ยเขาช่วยมา
อืม
ช่วยกันมาด้วยกันเนี่ยแล้วมาถึงฝั่งนี่จมหายนู่น
แล้วรอดคน
อืมคนแรกหายเนี่ยเขาก็มาช่วยตะเวนหาช่วยอะไรเงี้ยนะอ๋อ สุดท้ายก็เราก็เขามาพลาดตัวเองอะไรเงี้ยอืม
โค้งไหนคะ
คุ้งที่โค้งเนี่ยหน้าวัดบ้านโพอ่ะ
ก็เรียกโค้งบ้านโพ
บ้านโพนะ
โค้งบ้านโพเนี่ยนี่โค้งบ้านโพโค้งท่าเรือแหละแต่เขาเปลี่ยนเป็นโค้งท่าเรือแล้วตอนนี้
อืม อ๋อโค้งท่าเรือได้นะ
ครับ
คุ้งวัดบ้านโพไหมเขาเรียกกันไหม
ครับ
อ๋อ
โค้งท่าเรือ
เป็นเหมือนพายุออกฝนน่ะมันก็ ช่วงก่อนมันก็ลมเงียบมันก็หากินง่าย
แต่ เอกไม่ได้จมโค้งนี้นะ
อืม
เอกนู่นขึ้นไปนู่น เขาเจอลูกก่อนมั้ง
เจอลอยขึ้น
แล้วก็
อ๋อ
เจอลูก
พอจูงลูกมาแล้วก็พ่อก็ลอยขึ้นตัดหน้าคือจะมาด้วยเลย
อ๋อก็ขึ้นพร้อมกันเลย
ขึ้นพร้อมกัน
ห่างกันพักมั้งเขาที่
เขาบอกว่าเจอตรงท่าเรือนี่
พอเขาจะเอาลูกมาขึ้นนี่แต่พอดีพ่อขวาง
เนี่ย
อ๋อ
พ่อลอยขึ้นมาเหมือนกัน
ลอยขึ้นมาขวางเรือพอดี
ลอยมาเห็นเลยนะกำลังเอาลูกขึ้นเนี่ยนะ
ไม่อะ เขาลากมาเนี่ย
เขาลากเรือเอา
อ่า
เขาลากเอาลูกมาเนี่ยรอ
เรือ เอาลูกมา
อ่าอ่า
หมอรอตำรวจน่ะ
อืม
ค่อยๆมา และพอมาถึงเอกมันลอยขึ้นมาฝางลูกว่าคงจะมาด้วยแหละ
อ๋อ
ก็ถึงบอกว่า มันขึ้นเร็ว
อืม
ธรรมดา
ตามหลักนี่ไม่คือ
ใช่ธรรมดามันต้องพรุ่งนี้
ไม่เจอหรอก
อืม
ตามธรรมดานี่
ธรรมดาต้องพรุ่งนี้เช้าแหละ
ตอนที่เขาเจอลูกเขาเจอจุดไหนรู้ไหมตรง
ต้องใส่เจริญโค้งท่าเรือนู่นน่ะ
เขาบอกว่าตรงท่าเรือนี่แหละ
อืม แล้วหน้าท่าเรือฝั่งนู้นนะ
ค่ะ
ใช่
อืม ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยใช่ไหม
ทุ่นสองทุ่นสอง
ตอนคนชุดที่แล้วก็อยู่ฝั่งนู้น
ใช่ตำรวจบอกว่าอยู่เจอตรงท่าเรือตรงหน้าท่าเรือ
ทุ่นสองนะมีทุ่
อืม
นเก่า
อันนี้เอาไปปักโป๊ะ
ไปปัก โป๊ะปักซังอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ๋อ
ตกปลานะกุ้งทอดแค่
ได้เยอะไหม
มันก็แล้วแต่บางวัน
เนี่ย
ทอดร้อยปลากระบอกสารพัดที่จะทำ
มันก็อาศัยมัน
งมกุ้งแม่น้ำงมกุ้ง
ทำมาหากินมันอยู่รอดนะ
ตามเลย
ปลาอะไรชุมตรงนี้เนี่ย
นะ
ก็แม่น้ำมันได้ปลาอะไรมันก็
ไม่รู้เขาแต่แดงเขาบอกว่าต่อไปนี้ไม่ได้กินกุ้งกินปลาอีก
เอามาขายคนก็คอยซื้อคอยอะไรว่าก็บอกมั่งปลาอะไรเงี้ย
อืม
มันเอาไปเรื่อยเนี่ย
มันก็ตกได้ทุกอย่างคนมันขยันหาอยู่
คนทำอาชีพหาปลาแถวนี้เยอะไหม
เยอะ
ก็ไม่รู้นะตั้งแต่
เยอะเยอะในแม่น้ำเยอะอยู่
เยอะไหม เยอะเหรออ๋อ
เยอะอยู่บ้านเลยหนำจันไม่รู้ก็เขาก็หากินทางแม่น้ำนู้นแหละ
อืมเกี่ยวกับฝนมาเร็วไหมปีนี้ฝนมาเยอะด้วยมาเร็วเกี่ยวไหม
ใช่ มันต้องเกี่ยวเลยเพราะว่าฝนมาพายุมัน ลมคลื่นมันแรง
อืม
ดูแบบว่าบ่ายที่ว่าจะดูเนี่ยคือลมอะไรขนาดนั้น ไม่เคยเลย สวย
ถ้าดูแล้ว นับได้ไหมเขาอายุงานเขากี่ปีนั่นหากินทางเรือเนี่ย
แม่
ตั้งแต่เราดูมัน
จะเป็น 10แล้วมั้ง
สิบ
10 กว่านะ
อยู่กับผมมา 10 กว่า
อืม
อยู่หากินกันมาด้วยกัน10 กว่าปีแล้วก่อนเนี่ยเขาหากินอีกมาเนี่ย10 กว่าปี
ฮะ
หากินตามลำพังกับลูกมาประมาณ6 ปี 6-7 ปี
ไม่รู้เรื่องสาวอาจารย์